เป็นไง เห็นแล้วเราแกะน้ำลายไหลใช่ไหม สวัสดีครับมาพบกับเราช่องครัวท้ายบ้าน ทานอร่อยกันอีกแล้ว วันนี้เราก็มากับเมนู ยำปลากรอบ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  แล้วเราไปดูวิธีการทำและส่วนผสมกันเลยครับ ไปกันเลย ครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะใส่น้ำตาลเฉือมไว้ก่อนเลย แล้วก็ใช้น้ำตาลทรายไปเฉือมไว้เทไปเลยครับ แล้วก็ต่อด้วยน้ำปลาครับ3 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ต่อด้วยพริกผงสักถึงช้อนโต๊ะครับใส่ไป เราตามด้วย พริกซอย ใส่ไปเลยครับ เราตามด้วยกระหอมซอย แล้วก็ต่อด้วยมะนาวครับ ใส่ไปเลย พวกเครื่องปรุงนี่ก็แล้วแต่ใครชอบครับรสชาติไหนก็ใส่ได้ตามต้องการครับชอบรสชาติเปรี้ยวจัดเผ็ดจัดอะไรอย่างงี้ใส่ได้ตามต้องการเลยครับ แล้วก็ต่อด้วยชูรสครับ1 ช้อนชา เราคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ แล้วเราก็ชิมรสดูครับว่ามันเข้าท่าเปล่า ตามที่เราต้องการหรือเปล่า เข้าท่าเข้าท่า ต่อไปก็ตามด้วยวัตถุดิบหลักเลยครับปลากรอบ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 ใส่ไปเลย เราตามด้วย มะม่วงซอยใส่ไปเลย เราต่อด้วย ถั่วลิสงใส่ไปเลย แล้วก็ปิดท้ายด้วย ผักชีโรยหน้า ใส่ไปเลย แล้วเราคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ เป็นไงสีสันนะน่ากินไหมล่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ แล้วเราจะตักใส่จานแล้วเราลองไปชิมกันเลยว่ารสชาติมันจะอร่อยถูกปากหรือเปล่า ครับเดี๋ยวเราลองมาชิมกันเลยครับว่ารสชาติจะอร่อยถูกปากเราหรือเปล่าลองกันเลย ดูเลยสีสันเป็นไงครับ ดู เน้นๆเลยคำใหญ่ๆเลย ดูเลย เป็นไงเห็นแล้วเราแกะน้ำลายไหลชินะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
กรุบกรุบกรอบกรอบของปลา ออกมันด้วยถั่ว เปรี้ยวเลยเครื่องปรุง ครบทุกรสชาติเลย สุดยอดเลยสุดยอด บอกได้คำเดียวเลย ใบอ่อนอะไรแล้วใบอ่อนสุดยอด ดู ดูได้ครับ
แล้วก็เก่งนี่เหรอ เรื่องอะไรนึงจ๊ะ ไปเลย
อืม
แล้วมันของฉันอยู่ไหน แล้วมันบอกเขาอยู่นู่น เฮ้ยเขาอยู่นู่น
สุดยอดครับ
ไปเลยแม่ แม่ไปเลยแม่ไปเลยไปหาลูกเลยแม่ไปเลยแม่ไปเลยเดี๋ยวฉันกลับบ้านแม่
อืม
ทีนี้มาอยู่กับแม็กหน่อยแม็กไม่หาเจอ สั่นมากไม่รู้กดขึ้นทาน
เออ
ไอ้โป้
เป็นไง
ไอ้มือ
ให้3คำนะครับ เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆครับสำหรับเราช่องครัวท้ายบ้าน ทานอร่อย กับเมนูยำปลากรอบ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  ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน ถ้าใครดูแล้วชอบวิดีโอนี้คลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งด้วยครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากเรา แล้วถ้าหากใครมีวิธีการทำที่แตกต่างหรือข้อเสนอแนะคำติคำชมคำด่า คอมเมนต์ด้านหลังมาได้เลยครับ สวัสดีครับ เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆ